โอ้ยคนดูครับผมอัปเดตขยันจัด map นี่นะครับผมคนดูฮะสลับ Blue Lock เหมือนว่าอัปเดตรอบนี้จะมีการ revamp นะครับผมคนดูซึ่งอัปเดตรอบหน้าเหมือนจะเป็นตัวใหม่เลยแหละคนดูอาทิตย์หน้านะครับผมมาดอนโลเรนโซตัวละครฟันเหลืองนะ <laughs> ไม่ใช่ฟันเหลืองสีฟันทองนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจก็จะมาลองหาทรงหาสุ่มกันละกันเหมือนว่าตัวละครจะมีการ rework revamp ก็โอ้ซาเอะ awake แล้วก็บิ๊กแบงไดคนดูครับผมฮะท่าของชิโดก็รีการ rework ด้วยนะครับผมแล้วก็โฟบางโฟก็มีครับเหมือนกันแต่วันนี้จะตามหาซาเอะนั่นเองครับผมก็ดูฮะเงาว่าดวงดีมาถึงก็เจอซาเอะเลยคนดูฮะและซึ่งคลิปก่อนหน้านั้นก็คือเราทำการสุ่มแล้วก็ได้ส่วนของ ชิโดมาซึ่งเราต้องทิ้งซาเอะไปนะครับผมก็ดูฮะก็ค่อนข้างเศร้านะครับผมแต่วันนี้จะมาทำการแก้มือใหม่เพราะว่าเราจะทำการเติมนะครับผมดูฮะก็เติมแบบโชคนั่นเองครับผมซึ่ง ซาเอะนั้นโอกาส drop rate คือ 0.5% นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใช้ส่วนการเพิ่มดวงแล้วก็คือแบบเนี้ยมันจะเพิ่มไปอีก 5% แต่ก็ได้แหละคนดูฮะ 5% คือ mythic แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ซาเอะหรือเปล่านะครับผมอย่างน้อยวันนี้ขอคุนิงามิก็ยังดีนะก็ดูฮะ ขอคุนิงามิยังดีว่ะตอนนี้มาแล้ว20 spin คนดูฮะหวังว่าเราจะได้นะคนดูฮะสัก 3,000 Robux กันละกันนะครับผมฮะมาคนดูมาลองกันแล้วกันนะครับผมอันดับแรกสุ่มก่อนเลย โอเคครับผมได้นางี้มา <laughs> ได้นางี้มาเปิดได้แย่นะครับผมรอบ2ครับผมมาอึ๊บ โอเคบาจ้าอ๋อคนดูครับสุ่มผิด <laughs> สุ่มแบบอันนั้นไปลองธรรมดาใช้เงินดูนะครับผมก็ดูอิซางิมาฮะอิซางิก็มีการ revamp ด้วยใช่ไหมคนดูแต่ไม่รู้ว่า skill ไหนผมก็ยังไม่ดูเลยนะครับผมฮะมาต่อมาครับผมเรามาทำการสุ่มแบบนี้เลยสลับไหมคนดูผมว่าสลับอาจจะได้ก็ได้นะรอบนี้ได้โอโตยะนะครับผมฮะอึ๊บ <coughs> นางี้ครับผมคนดูนางี้มาบ่อยเกินไปแล้วมาบ่อยเกินไปแล้วอึ๊บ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 คุณยามิชิโดคาราสุก็ดีหรือเปล่าเรายังไม่เคยเล่นตัวนี้เลยนะครับผมเอาแต่หาสุ่มตัว mythic นะก็เด้อ โอเค ยังไง นางี้โอ้โหนางี้มาบ่อยว่ะสุ่มธรรมดาแล้วกันรอบนี้ธรรมดาดู เผื่อโชคดีได้ กากามารุทีเล่นหน้าประตูแล้วไม่มานะคนดูฮะเฮียงี้แม่งมาเฉยเลย โอเคยังไงครับผม นะ <laughs> เดี๋ยวนะนางี้มาบ่อยเกินไปแล้ว นางี้มาบ่อยเกินไปแล้วปึ๊บมาอีกตังงีนะครับผมฮะสลับกันเว้ยสลับสุ่มแบบเกลือกับสุ่มแบบว่าแรงๆนะครับผมฮะถูกๆไปแพงไปอีซังงีครับผมมาต่อปึ๊บ ปึ๊บนางอ๋อฮะ เดี๋ยวก่อนนะมีตัวเดียวหรือเปล่าตู้เนี้ยได้มีแต่นางงี้วะว่าตัวนี้มันเกลือแปลกๆแล้วคนดูครับผมฮะเกลือแปลกๆแล้วทำไมมุมมองเป็นงี้โกโจเกจะพลังงั้นเหรอ มาครับผมมาทำการสุ่มกันต่อเลย เหลือ12ครั้งนะครับผมก็ดูฮะโอกาสได้นั้นก็ค่อนข้างจะน้อยนะคนดูฮะนางงี้แม่งก็ออกมารัวๆนะครับผมโอเค ชิกิรินะครับผม ลินมา เย้ยลินมามันก็ดีแหละแต่ว่าเราเล่นไปแล้วตอนนี้คนดูฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือเคยสุ่มได้แล้วนะครับผมไม่ค่อยอยากเล่นตัวซ้ำเท่าไหร่นะแต่เวลาคนดูฮะซื้อสล็อตไปให้ลินก็แล้วกันนะ โอเคเผื่อสักวันจะ revamp หรือเปล่าอะไรงี้ก็ <laughs> ขอเก็บไว้แล้วกัน <coughs> ขอเก็บลินไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมมา อีซางิ revamp บาจิล่า โอ้โห my god ฮิโอริโอ้โห โอโตยะโอ้โห เลโอ เฮ้ย มันจะไม่ได้เหรอวะเฮ้ยคาราซู อย่างน้อยขอไม่ตัวซ้ำอ่ะขอแบบว่าไอคูก็ได้คูนิงามิก็ยังดี โอโตยะมาเยลนินจาของเรานะครับผมฮะบาจิล่าครับผม ปึ๊บเลโอมา โอ้ my god เลโอ โคตรเกลือ โคตรเกลือโอโตยะ อุ้ยคิง ก็คือบาโลแล้วครับผมบาโลก็ยังไม่มาทีนี้แหละขออนุญาตสุดท้ายแล้วกันนะครับผมฮะครั้งสุดท้ายได้อะไร โอโตยะ โคตรเกลือจัดเอาล่ะขออนุญาตเติมเพิ่มนะครับผมฮะลุยกันมันไม่หยุดไม่พอเว้ยแค่นี้ไม่พอครับผมฮะขออนุญาตเติมเพิ่มไปทีนี้แหละอีก20ครั้งคอโดฮะก็ 3,000 Robux นะครับผม ทิ้งโกโตยะ โคตรเกลือได้ลินเนี่ยแต่ยังไงก็ต้องไปต่อไปคอโดฮะไปกัน let's go มาครับผมต้องเอาเป็น เนี่ยเนาะคอโดฮะเฮลโตยะเนาะเกือบไปแล้ว โอเคฮิโอรินะครับผมปึ๊บ โอโตยะมาอีกแล้ว อย่างน้อยผมว่า mythic มาแน่นอนนะการันตีคือ20 ครั้งเนี่ยการันตีมาแน่นอนตัวหนึ่งนะครับผมกากามารุนะครับผมคนดูอย่างน้อยอ่ะมันต้องมาตัวหนึ่งอ่ะไม่ตัวอะไรก็ได้ตัวหนึ่งอ่ะขอไม่เป็นลินอ่ะขอไม่เป็นลินแค่นั้นเลย คิงมาครับผมฮะบัลโลของเรา บัลโลก็ยังไม่เคยเล่นนะคนดูฮะเอาจริงอ่ะคนดูบัลโลยังไม่เคยเล่นนะครับผม มาโอเค บาจิล่าครับผม นางิโอเค นางิมาวะ ต่อมาครับผมเลโอครับคุณดู เลโอตัวนี้ก๊อปปี้ท่าได้ตัวที่ลิมิด้าใช้นะครับผม ฮ่า ลินมาซ้ำคุณดู สองตัวลินคือสองตัวแหละตัวอะไรมาก็ได้แต่มันเป็นลินสองตัวในรอบเดียวได้นะคุณดูในคลิปนี้ได้นะ คือจะบ้าตายวีเคซี่โอเคครับผม มาหมูไม่มาจะน่าจะมาแล้วคุณดูฮะไซของเราพี่ชายลินมาแต่น้องคุณดูว่าพี่ไม่มาครับผม คิง my god my god ไม่มาเหรอวะ คุณดูครับผมฮะคิดว่าไม่น่าจะมาแล้วคุณดูฮะ ไม่น่ามาแล้ว มาครับขอเถอะหน้า ขอเถอะหน้ามาไหม นะ นางนี้มาอีกแล้วคนดูเรียบร้อยครับผมมาตัวท้ายของเราครบแล้วนะสรุปเลยก็คือวันนี้นั้นเราสุ่มไม่ได้นะครับผมก็ดูฮะโคตรแย่อย่างน้อยก็ได้ส่วนของลินมันก็ไม่ดีดีกว่าคนดูฮะเพราะว่าลินเรามีแล้วนะครับผมก็ดูฮะและอย่างหนึ่งคือไม่ได้ซ้ำ2ตัวด้วยนะครับผม ไม่ไหวว่ะคนดูฮะสุดท้ายแล้วน้องมันออก2ตัวพี่มันไม่ออกนะครับผมฮะอดเล่นเลยโอกูไซนะครับผมฮะสำหรับใครที่เล่นแล้วหรือว่าตัวมันดีกว่าเดิมแค่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับในส่วนของ ตัวละครซาเอเวอร์ชัน Awake ใหม่นะครับผมก็ดูฮะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเหมือนว่าจะมีส่วนของบิ๊กแบงนะคนดูใช่ไหมคนดูฮะเป็นชิโร่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองชิโร่ดูหน่อยละกันว่าชิโร่นั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับ revamp รอบนี้นะครับผมก็ดูฮะเพราะมันคือตัวเดียวนะที่เรามีอันดับแรกก็ขอรอเก็บกงเก็บเกรดแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะโอเคไม่รู้ว่ามีโฟอะไรมาใหม่ด้วยนะคนดูฮะไม่รู้นะครับผมที่รู้ก็คือ เตรียมเก็บกงเก็บเกรดกันแล้วกันจะได้แบบว่าใช้พลังได้นะครับผม ท่าก็คือท่าเดิมหมดใช่ไหมคนดูฮะเหมือนจะเป็นท่าเดิมหมดใช่ไหมน่าจะเปลี่ยนแค่ท่าของ ulti ของชิโร่ใช่ไหมคนดูฮะก็น่าจะแค่บิ๊กแบงแหละนะคนดูใช่ไหม น่าจะแค่บิ๊กแบงนะครับผมคนดูฮะ ท่าโมงก็น่าจะท่าเดิมเลย คิดว่านะที่จะโมงน่าจะเดิมนะครับผม ไหนดูซิท่าโมงปึ๊บ โอเคท่าโมงก็เหมือนเดิมแล้วก็เราก็ยังคงไม่แม่นเหมือนเดิมนะครับผม เรียกคงไม่แม่นเหมือนเดิมว่ะเดี๋ยวลองในส่วนของท่าไม่ตายมาเต็มแล้วกันอยากเห็นว่าพอเปลี่ยนไปแล้วเป็นไงบ้างนะครับผมก็ดูฮะมา let's go เดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมตอนนี้มาแล้วคาดหวังกับบิ๊กแบงเว้ยขอดูหน่อยเว้ยบิ๊กแบงเป็นยังไง โอ้ย เอาว่านี่จะเหมือนเดิมแต่เป้าหมายของเราก็คือบิ๊กแบงใช่ไหมนะครับผมก็ดูฮะขออนุญาตดูเลยก็แล้วกันนะ อ้าวกดไม่ได้เขาบอกว่าปกติมันยิงได้เลยนะครับผมแต่เขาบอกว่าต้องให้บอลอยู่เหนือหัวเรา ปึ๊บ ยังไงวะเขาดูฮะ ชิบหายเลยไม่เป็นด้วย บอลอยู่เหนือหัวเหรอต้องให้แบบอยู่กลางหัวนะครับผมก็ดูยื้อกูจะผมก็ยิ่งแบบวอลเล่เป็นด้วยเขาดูฮะทำไงวะแล้วกดรัวแล้วกันเขาดูฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ว่าท่าใหม่ เย็ด <laughs> ว่า ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะก็ดูฮะแต่ท่าใหม่สวยว่าเท่เท่เท่ดิชอบดิชอบนะครับผมก็ดูฮะก็เป็นกันบ้างสำหรับท่าใหม่บิ๊กแบงนะแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องให้บอลอยู่เหนือหัวนะครับผมก็ดูผู้เล่นใหม่ผมเนี่ยใช้ยากอยู่แต่ถ้าใครชำนาญหรือว่าเล่นบอลกลางอากาศอยู่แล้วก็เป็นท่าที่ ดีนะครับผมก็ดูฮะ สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ออกแค่ชิโดนะครับผมก็ดูฮะก็ออกแค่ลินนะครับผมก็ดูได้รีวิวแค่ชิโดเพราะว่าซาเอแม่งไม่มานะครับผมก็ดูฮะไม่มีเงินสุ่มต่อด้วยอิซังงิก็รีวิวไม่ได้เพราะไม่มีเงินเดี๋ยวอาเทน่าเดี๋ยวโรนโซออกเราจะมาทำการสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ดูฮะว่าได้หรือเปล่าก็หวังว่าจะได้นะคนดูฮะใครมีวิธีสุ่มแก้เคล็ดหรือว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้คนดูฮะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดเดี๋ยวกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้างเนาะไม่น่าจะบิดคนดูฮะแบบนี้แม่งขยันซื่อตรงไม่บิดเลยนะครับผมตัวละครนี้ก็ฉายาว่าเอสอีสเตอร์ก็คือผู้กลืนกินเอสอะไรพวกนี้นะครับผมฮะผู้ทำลายความตั้งใจของเอสเป็นกองหลังสุดแข็งแกร่งนะครับผมไม่รู้ว่า mythic หรือเปล่าแต่ว่าก็จะลองดูกันสำหรับทีนี้ก็ไปแล้วครับผม bye bye ไปแล้วฮะ bye